ชุมพรเออใช่ ถ้าลงใต้ถึงแค่เพชรบุรีพี่ตาพี่สุครูพี่สุพี่นุชก็ออกมากดปุ่มไลค์ในช่วงนี้ เก็บร้านพอเสร็จนะคะ ยังไม่ได้เอาชุดแบบฟอร์มของตัวเองนะคะ ทุกคนพี่นุชเป็นแม่ค้าข้าวมันไก่ก็มีแบบฟอร์มนะคะ เป็นสิ่งที่ภูมิใจ ของตัวเองนะคะ มีแบบฟอร์มค่ะข้าราชการก็มีแบบฟอร์ม พนักงานหรือว่าอะไรอะรัฐวิสาหกิจทุกอย่างมีแบบฟอร์ม พี่นุชก็มีแบบฟอร์มค่ะ ทุกคน <laughs> แรงตายได้แรงได้แรงได้น้องน้องเอ้ยแรงได้ค่ะ แต่ว่าจังหวัดชุมพรจะเสี่ยงไม่เหมือนนครเสี่ยงไม่เคยแด่ใครๆใช่ไหมคะ ลองดูค่ะ ลองดูถ้าช่วงนี้มีคนเข้ามามีเปิดการมองเห็นใช่ไหมคะ TikTok เปิดการมองเห็นก็อาจจะเก็บร้านเสร็จมาพูดเลยเพราะ3 ทุ่มพี่นุชก็บางทีไม่ได้เข้าไปดูใคร ไม่ได้เข้าไปดูพี่สูไม่ได้เข้าไปดูโค้ชนก หรือว่าใครที่รู้จักเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ มันไลฟ์ตรงกันใช่ไหมคะครูพี่สุ